สวัสดีครับ ผมโน้ตอนบนะครับ ที่ปรึกษาการขายประจำศูนย์ Honda สาขาเกษตรตัดใหม่ วันนี้ผมจะมาขอเสนอแคมเปญต่างๆครับสำหรับวันนี้นะครับมีรถใหม่หลายคันเลยนะครับที่ลูกค้าจะมารับรถภายในวันนี้ เช่นคันแรกครับเป็น อี เอช อี วี นะครับตัวนี้เป็นรุ่นไฟฟ้าแล้วครับมี Honda Sensing ด้วย กับแคมเปญพิเศษนะครับดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผ่อนภายใน สี่ ปี ดอกเบี้ยแค่ หนึ่งจุดเก้าเก้า แค่นั้นนะครับมาดูคันที่สองครับฝั่งนี้คันนี้จะเป็น Accord นะครับ หนึ่งจุดห้า Turbo คันสีขาวสวยเลยนะครับกับดอกเบี้ยพิเศษครับตอนนี้แค่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แค่นั้นย้ำนะครับแค่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้าที่หารถอยู่ตัวนี้สามารถเข้ามาดูที่โชว์รูมเราได้นะครับยังมีรถยังพอมีรถอยู่นะครับส่วนคันต่อไปครับจะเป็น City Hatchback สีดำนะครับคันนี้สวยเลยครับแล้วก็ลูกค้ากำลังมารับรถอยู่นะครับกำลังตรวจเช็ครถอยู่นะครับใส่ชุดแต่งแท้นะครับรอบคันเลยใส่สปอยเลอร์หลังให้ด้วยกับดอกเบี้ยสุดพิเศษเลยครับรุ่นรุ่นนี้นะครับดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่ ปี ดอกเบี้ยอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มีประกันและก็อุปกรณ์ตกแต่งแถมให้ด้วยนะครับกับอีกคันหนึ่งครับเป็นแฮชแบ็กเหมือนกันแต่เป็นสีเทานะครับตัวนี้จะเป็นสีเทาใหม่นะครับสีลองชมตัวรถดูได้ครับตัวนี้ครับสำหรับวันนี้ก็เป็นฤกษ์ดีแล้วครับกับลูกค้าหลายๆท่านมารับรถนะครับหากลูกค้าสนใจนะครับอยากดูรถใหม่สักคันเชิญแวะที่ Honda สาขาเกษตรตัดใหม่ได้ครับเรามีรถพร้อมรับหลายรุ่นนะครับไม่ต้องจองแล้วก็รอเกินข้าม สามสี่ เดือนนะครับหากสนใจโปรโมชั่นพิเศษนะครับลูกค้าสามารถทักเข้ามาในเพจเราได้เลยหรือทักเข้ามาในเบอร์ติดต่อด้านล่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับยังไงวันนี้ผมฝากไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ